สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้าห้าสิบแรงครับผม ตัวนี้เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที จดทะเบียนปีห้าเก้าครับผม สภาพพร้อมใช้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผม รถเครื่องเดิมๆ ยางใส่กันดนๆทั้งสี่เส้นครับผม ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ยางหลังก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังครับผม ดันหน้าตาสร้างผานหลังเป็นผานไม้ผานหาครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม พร้อมใส่งาน เลขไมล์มาหอนมาถึงอยู่ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ครับผม สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมง สภาพพร้อมใส่ครับผม รถเครื่องตีเครื่องเดิมๆเลย เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ปี ห้าเก้า ราคา บ่แรงมากครับผม สนใจแวะมาชมได้ครับร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม มาบ่ฮอดบ่ถึงโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำแน่เด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม สวัสดีครับ